หมู่บ้านหลังเขาแห่งนี้ตั้งอยู่ในหุบเขาลึกที่ไม่เคยมีใครพูดถึงในที่ใดนอกจากคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ ไม่เคยมีข่าวสารดังไปถึงเมืองใหญ่ ไม่มีการติดต่อกับโลกภายนอกนอกจากการเดินทางที่ยาวนานผ่านป่าและภูเขาคนในหมู่บ้านใช้ชีวิตกันอย่างเงียบสงบโดยส่วนใหญ่จะทำการเกษตร และเลี้ยงสัตว์ไปวันๆท่ามกลางความเงียบสงบนี้เริ่มมีเรื่องราวที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นในเวลากลางคืน โดยเฉพาะในสวนหลังบ้านของชาวบ้านหลายๆ คนที่มีแสงไฟสีฟ้าลอยขึ้นจากกลางสวน ในทุกกคืนชาวบ้านเริ่มเล่าเรื่องกันว่า ในยามค่ำคืนแสงไฟเหล่านั้นมักจะปรากฏขึ้นอย่างผิดปกติมันลอยอยู่เหนือพืชสวน และเคลื่อนที่ไปมาราวกับกำลังตามหาบางสิ่ง คืนหนึ่งหลังจากที่แสงไฟปรากฏขึ้นตามปกติ ทศพล หนุ่มวัยรุ่นที่เพิ่งกลับมาจากเมืองใหญ่ สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในหมู่บ้านของเขาแสงไฟนี้ไม่เคยมีใครพูดถึงอย่างจริงจังแต่มันเริ่มมีเรื่องราวที่ชาวบ้านหลายคนไม่กล้าเปิดเผยออกมามันเป็นความกลัวที่ใครก็ไม่อยากพูดถึง แสงไฟนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทศพลพูดกับเพื่อนของเขา ก้องเกียรติ ที่นั่งอยู่ข้างๆบนม้านั่งในสวนหลังบ้านของทศพล ก็แค่แสงไฟ พวกเราเคยเห็นมันมาหลายครั้งแล้วก้องเกียรติกล่าวเขามองขึ้นไปที่ท้องฟ้าในยามค่ำคืนมองดูแสงไฟที่ลอยขึ้นมาจากสวนหลังบ้านของเขาเอง แต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร ทุกครั้งที่มันปรากฏคนในหมู่บ้านจะหายไป ทศพลมองแสงไฟที่ลอยไปมาราวกับหลอกล่อเขาให้เข้าใกล้มันเคลื่อนที่ไปยังทิศทางหนึ่ง ก่อนจะหายไปทันทีในความมืดเขารู้สึกถึงความกลัวที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ ใครจะเป็นคนถัดไป ในเช้าวันถัดมาชาวบ้านเริ่มพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคืนนี้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้สวนหลังบ้านของก้องเกียรติได้หายตัวไป โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ พวกเขาคิดว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้คนหายไปในตอนกลางคืนแต่มันไม่เคยเป็นเช่นนั้นมาก่อน ทศพลและก้องเกียรติเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในหมู่บ้านนี้ พวกเขาตัดสินใจสืบหาความจริงเกี่ยวกับแสงไฟลึกลับ และการหายตัวไปของชาวบ้าน เราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นต่อไปได้ ทศพลกล่าวด้วยความตั้งใจ เราต้องหาคำตอบให้ได้ ด้วยความสงสัยและความกลัวที่กำลังคืบคลานเข้ามากลุ่มเพื่อนในหมู่บ้าน จึงเริ่มต้นการสืบสวน ที่อาจจะพาพวกเขาไปยังสถานที่ที่ไม่คาดคิด และพบกับความลับอันมืดมนที่ยังคงหลอกหลอนหมู่บ้านนี้มาเป็นเวลานาน คืนวันต่อมาทศพลและก้องเกียรติเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติในหมู่บ้านมากขึ้นทุกคนดูเหมือน จะหลีกเลี่ยงการพูดถึงแสงไฟ และการหายตัวไปของคนพวกเขาทุกคนพยายามที่จะอยู่เงียบๆหลีกเลี่ยงคำถาม หรือแม้กระทั่งการมองไปที่สวนหลังบ้านที่แสงไฟนั้น เคยปรากฏแต่สำหรับทศพลแล้ว มันยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น คืนนี้เราต้องไปดูใกล้ๆ ทศพลพูดกับก้องเกียรติขณะที่เขาและเพื่อนอีกสองคนคือพัดและปัญญากำลังยืนมองสวนหลังบ้านของก้องเกียรติ มันอันตรายนะเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ก้องเกียรติพยายามขัดขวางแต่ทศพลก็ไม่ยอมแพ้ มันจะเป็นอันตรายยิ่งกว่าถ้าเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นต่อไป โดยไม่ทำอะไรเลย เราต้องหาคำตอบ ทศพลยืนยัน ค่ำคืนนี้บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านเงียบสงบอย่างน่าสงสัยสายลมเย็นพัดผ่านใบไม้รอบๆ เมื่อพวกเขาเดินไปถึงสวนหลังบ้านแสงไฟสีฟ้าที่ลอยอยู่เหนือสวน ก็เริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้งมันลอยต่ำกว่าเดิมในครั้งนี้ราวกับว่ามันกำลังรอพวกเขาอยู่ แปลกจัง พัดกล่าวเสียงเบาขณะที่พวกเขายืนมองแสงไฟนั้นเคลื่อนที่ไปมาอย่างเชื่องช้า ในช่วงที่พวกเขากำลังสังเกตแสงไฟนั้น อยู่จู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ในความมืดเสียงฝีเท้าคนเดินอยู่ในสวนหลังบ้านราวกับว่ามีคนมาแอบดูพวกเขาจากที่มืดๆทศพลหันไปมองแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย ใครนั่น ทศพลถามด้วยน้ำเสียงตึงเครียด ไม่มีคำตอบใดๆกลับมาพวกเขายืนนิ่งมองกันไปมาราวกับกำลังรอฟังเสียงนั้นอีกครั้งแต่เสียงนั้นกลับเงียบหายไปในทันทีทศพลรู้สึกไม่ดีอย่างแรงเขาหันกลับไปมองแสงไฟที่ยังคงลอยอยู่ในสวนแต่แล้วทันใดนั้นแสงไฟก็หายไปอย่างรวดเร็ว มันหายไปแล้ว ปัญญาพูดด้วยความตกใจ รีบไปดู ทศพลตะโกน พวกเขารีบวิ่งเข้าไปในสวนหลังบ้านแต่สิ่งที่พบคือความมืดสนิทไม่มีแสงไฟไม่มีใครอยู่ที่นั่น หายไปไหนหมด ก้องเกียรติถามเสียงสั่น ขณะที่พวกเขาตะโกนเรียกหาชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น เมื่อพวกเขาเดินไปที่บ้านหลังหนึ่งที่ใกล้กับสวนพวกเขาก็พบกับร่องรอยที่ผิดปกติ จากภายในบ้านเจ้าของบ้านคือคุณยายท่านหนึ่ง ที่อาศัยอยู่คนเดียว แต่ในคืนนั้น คุณยายหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแม้จะมีสิ่งของอยู่ในบ้านเหมือนปกติแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนั้นดูเหมือนจะถูกทิ้งเอาไว้แบบกระทันหัน ทศพลและเพื่อนๆพยายามค้นหาตัวคุณยาย ในบริเวณบ้านแต่ก็ไม่พบอะไร เลยเพียงแค่ห้องที่ว่างเปล่า และความเงียบสงัดที่ยิ่งเพิ่มความรู้สึกกลัวให้กับพวกเขา จะเป็นไปได้ไหมว่าแสงไฟนั่นอาจจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป พัดถามด้วยเสียงเครียด ทศพลพยักหน้าเบาๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ผมรู้สึกว่ามันกำลังตามหาอะไรบางอย่างหรือบางคน และมันเริ่มจากที่นี่ หลังจากนั้นพวกเขากลับมานั่งคุยกันในที่ปลอดภัย โดยเริ่มคิดหาวิธีการสืบหาความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของชาวบ้านรวมถึงแสงไฟที่ลึกลับนี้ ซึ่งทศพลรู้สึกแน่ใจแล้วว่าเขาจะต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่กำลังตามหลอกหลอนหมู่บ้านนี้ และในขณะที่ทุกคนกำลังคิดหาวิธีออกจากความกลัวนี้แสงไฟลึกลับก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งท่ามกลางความมืดที่คืบคลานเข้ามา ในคืนที่เงียบสงบและมืดมิดทศพลและเพื่อนๆนั่งอยู่ในห้องของทศพลคิดไม่ตกกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านพวกเขามั่นใจแล้วว่าแสงไฟและการหายตัวไปของชาวบ้านมีความเกี่ยวข้องกันแต่คำถามยังคงอยู่ทำไมแสงไฟถึงปรากฏและมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เราอาจจะต้องหาข้อมูลจากคนที่เคยอยู่ในหมู่บ้านมานานแล้วทศพลพูดเสียงเคร่งเครียด บางทีคนเก่าๆอาจจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วก้องเกียรติพูดมีคุณยายท่านหนึ่งที่เคยเล่าเรื่องแปลกๆให้พวกเราได้ฟังตอนเด็กๆท่านพูดถึงบางอย่างที่เรียกว่าคำสาป ทศพลและเพื่อนๆมองหน้ากันอย่างสงสัยคำสาปทศพลถาม ใช่ครับก้องเกียรติพูดคุณยายบอกว่าหมู่บ้านของเรานั้นเคยมีความลับที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้ เพราะมันเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่อันตรายถ้าคุณยายยังอยู่เธออาจจะให้คำตอบได้ พวกเขาตัดสินใจไปหาคุณยายท่านนั้นในวันรุ่งขึ้น ซึ่งทศพลเคยได้ยินมาว่าเธออาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆขึ้นอยู่บนเขาเป็นที่ที่คนในหมู่บ้านไม่ค่อยไปเยือนนักเพราะดูเหมือนจะถูกลืมไปกับเวลา เช้าวันถัดมากลุ่มเพื่อนทั้งสี่คนเดินทางขึ้นเขาไปยังบ้านของคุณยายสถานที่ที่เงียบสงัด และลึกลับท่ามกลางหมอกที่ลอยไปมาทำให้บรรยากาศในพื้นที่นี้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้นบ้านของคุณยายตั้งอยู่ใกล้กับป่าสนมีก้อนหินเก่าๆวางกระจัดกระจายอยู่รอบๆเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในบ้านคุณยายก็นั่งอยู่ที่โต๊ะไม้เก่าภายในบ้านพวกเขาเดินเข้าไปทักทายคุณยายและขอให้คุณยายเล่าเรื่องที่เธอเคยพูดถึงเกี่ยวกับคำสาป คุณยายเราต้องการคำตอบเกี่ยวกับแสงไฟและการหายตัวไปของคนในหมู่บ้านทศพลพูดเสียงเครียด คุณยายเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะยิ้มอย่างขมขื่นเด็กๆรู้ดีเหลือเกินมันถึงเวลาที่จะเปิดเผยความจริงแล้ว คุณยายเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตตอนที่หมู่บ้านนี้ยังคงเจริญรุ่งเรืองก่อนที่คำสาปจะเริ่มต้นขณะที่หมู่บ้านนี้ยังเป็นที่ที่เต็มไปด้วยชีวิต และกิจกรรมทางศาสนามีกลุ่มคนบางกลุ่มที่บูชาสิ่งที่ไม่ควรจะบูชาสมัยนั้นมีผู้คนในหมู่บ้านที่พยายามค้นหาพลังจากโลกอื่นพวกเขาทำพิธีกรรมที่ต้องใช้มนต์ดำซึ่งทำให้เกิดการประทับของวิญญาณที่ไม่เคยจากไป คำสาปนี้เริ่มจากการกระทำของผู้ที่ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของการปกปักรักษา คุณยายกล่าว พวกเขาผิดพลาดอย่างร้ายแรงและตั้งแต่วันนั้นมา วิญญาณของพวกเขาก็ได้เฝ้าตามหาคนที่ผิดพลาด และมันจะทำการล่อลวงพวกเขาด้วยแสงไฟลึกลับในกลางคืน ทศพลและเพื่อนๆฟังด้วยความตกใจคุณยายเล่าต่อไปว่าทุกครั้งที่แสงไฟปรากฏหมู่บ้าน จะต้องสูญเสียคนไปหนึ่งคน ซึ่งถูกวิญญาณของผู้ฝ่าฝืนคำสาปพาตัวไป แต่ทำไมพวกเขาถึงหายไปโดยไม่มีร่องรอย ก้องเกียรติมองคุณยายอย่างสงสัย คุณยายตอบเสียงเบา เพราะวิญญาณเหล่านั้นไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าพวกเขาทำอะไร พวกเขาไม่ต้องการให้ใครค้นพบความลับของคำสาปนี้ พวกเขาจะพาคนที่ถูกเลือกไปในที่ที่ไม่มีใครตามหาได้ ไม่มีใครกลับมา กลุ่มเพื่อนตกตะลึงไปกับคำพูดของคุณยายทศพล พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าเราจะทำลายคำสาปนี้เราต้องหาวิธีหยุดมันให้ได้ คุณยายมองพวกเขาด้วยแววตาเศร้า คำสาปนี้ไม่สามารถทำลายได้ง่ายๆ มันต้องการการเสียสละ และบางคนจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันเพื่อที่จะหยุดมันได้ กลุ่มเพื่อนรู้สึกถึงความยากลำบากในการทำลายคำสาปแต่พวกเขาก็รู้ดีว่า พวกเขาไม่มีทางเลือก พวกเขาตัดสินใจที่จะดำเนินการตามที่คุณยายแนะนำเพื่อลบล้างคำสาปที่ตามหลอกหลอนหมู่บ้านนี้มานานหลายปี ทศพลหันไปมองเพื่อนๆและกล่าวด้วยความมุ่งมั่น เราต้องทำให้มันจบสิ้นเราต้องหยุดคำสาปนี้ ในขณะที่พวกเขาเริ่มเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้กับคำสาปความมืดก็กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อพวกเขากลับมาที่หมู่บ้านในเย็นวันนั้นทศพล ก้องเกียรติ พัฒน์และปัญญาได้ตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำลายคำสาปที่ผูกมัดหมู่บ้านของพวกเขามานานหลายสิบปีทุกคำพูดที่คุณยายพูดถึงเกี่ยวกับการเสียสละยังคงวงเวียนอยู่ในใจพวกเขารู้ว่าการหักคำสาปนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและอาจมีราคาที่ต้องจ่าย เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ทศพลกล่าวด้วยเสียงแน่วแน่ขณะที่เขานั่งรอบๆโต๊ะไม้ในบ้านของเขาซึ่งเป็นที่นัดพบของพวกเขา ถ้าพวกเราไปถึงสวนหลังบ้านในคืนสุดท้ายตามที่คุณยายบอกต้องทำพิธีอย่างรวดเร็ว เพื่อให้แสงไฟนั้นไม่สามารถพรากคนไปได้อีก ก้องเกียรติพูด แต่ถ้าเราทำพิธีนี้เราจะต้องเสียสละคนหนึ่งในกลุ่มนี้เพื่อยุติคำสาป พัดท้วง ถ้าทำอย่างนั้น เราจะได้อะไรจากมัน เราจะรอดไหม ปัญญาทำหน้าคิดหนักแต่ก็พูดด้วยความมั่นใจ เราจะไม่ยอมให้มันสูญเปล่า เราต้องทำให้มันจบ กลุ่มเพื่อนตกลงกันว่าจะทำพิธีในคืนนี้ พวกเขาตั้งใจว่าจะไปที่สวนหลังบ้านที่แสงไฟเคยปรากฏ และทำพิธีให้เสร็จสิ้นก่อนที่แสงไฟจะกลับมาอีกครั้ง พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความมืดมิดที่กำลังคืบคลานเข้ามา เมื่อกลางคืนมาถึงท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหมอกและความเงียบสงบในหมู่บ้านก็แปรเปลี่ยนเป็นความกลัวทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว พวกเขาเดินไปที่สวนหลังบ้านท่ามกลางความมืดที่แผ่ขยายออกไปในมือของทศพลถือไม้เท้าที่คุณยายบอกว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในพิธีนี้ข้างๆเขาคือก้องเกียรติ พัฒน์และปัญญาที่เตรียมพร้อมกับการทำพิธี เราต้องทำพิธีนี้ให้เสร็จภายในเวลาที่แสงไฟปรากฏ ทศพลกล่าวเสียงหนักแน่น เราต้องเชื่อมั่นในกันและกัน ท่ามกลางความเงียบมีเสียงลมพัดดังแว่วมาทศพลหันไปมองและเห็นแสงไฟที่ลอยอยู่เหนือสวน หลังบ้านอีกครั้งมันเริ่มปรากฏขึ้นอย่างช้าๆก่อนที่มันจะเริ่มเคลื่อนที่ไปยังทิศทางของพวกเขา มันมาแล้วก้องเกียรติพูดด้วยเสียงเบา ทศพลสั่งให้ทุกคนเริ่มต้นพิธีตามที่คุณยายแนะนำ พวกเขาทำตามขั้นตอนทุกประการตั้งแต่การวาดวงกลมล้อมรอบตัวพวกเขาด้วยเกลือการจุดเทียนสีขาวตามจุดต่างๆจนถึงการกล่าวคำคาถาที่มีอำนาจเพื่อเรียกพลังแห่งแสง แต่ในขณะที่พวกเขากำลังทำพิธีอยู่แสงไฟก็เริ่มเคลื่อนที่เร็วขึ้นราวกับมันรู้ว่าพวกเขากำลังจะขัดขวางมันแสงไฟสว่างจ้าและลอยไปมารอบตัวพวกเขาก่อนที่มันจะหยุดนิ่งอยู่กลางวงกลม ทศพลมองไปที่แสงไฟและรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดในอากาศเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขาราวกับเสียงกระซิบจากวิญญาณที่ต้องการเอาคืน หากคุณต้องการหยุดคำสาปนี้คุณจะต้องเสียสละหนึ่งชีวิตเสียงนั้นกระซิบบอก เราไม่มีทางเลือกทศพลพูดออกมาด้วยความสั่นกลัวเราต้องทำมันให้เสร็จ ทันใดนั้นแสงไฟที่เคลื่อนที่อยู่กลางวงกลมก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงร่างเงาที่มองไม่เห็นเริ่มปรากฏในแสงนั้นร่างของวิญญาณผู้ฝ่าฝืนคำสาปที่เคยทำลายหมู่บ้านนี้ในอดีตเริ่มลอยออกมา ในขณะที่ทุกคนมองด้วยความตื่นตระหนกพวกเขาตระหนักว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะต้องทำพิธีให้สำเร็จไม่เช่นนั้นคำสาปนี้จะคงอยู่ต่อไปอีกนานเท่านาน เราจะต้องเสียสละใครสักคนก้องเกียรติตะโกนออกมาด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัวใครจะอาสา ทศพลมองไปที่เพื่อนๆของเขาและในขณะที่แสงไฟเริ่มลุกโชนขึ้นทศพลตัดสินใจ เขาจะเป็นคนทำหน้าที่เสียสละเพื่อลบล้างคำสาปนี้ ผมจะทำเองทศพลพูดด้วยเสียงมั่นคงทุกคนอย่ากลัวมัน เราจะต้องทำให้มันจบสิ้น แสงไฟสว่างขึ้นจนเกือบจะพร่ามัวและในวินาทีนั้นร่างของทศพลก็หายไปในแสงนั้น เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปเพื่อให้มันยุติลง และเมื่อแสงไฟหายไปหมู่บ้านก็กลับเข้าสู่ความเงียบสงบแต่คำถามยังคงอยู่ในใจของทุกคน การเสียสละของทศพล จะเป็นการยุติคำสาปจริงๆหรือแค่ทำให้มันเริ่มต้นขึ้นใหม่ เช้าวันถัดมาท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่บรรยากาศในหมู่บ้านกลับสงบลงอย่างประหลาดแสงไฟที่เคยปรากฏในสวนหลังบ้านหายไปแล้ว และเสียงกระซิบที่เคยดังในหัวของทศพลก็สงบลงเช่นกันความเงียบนี้เหมือนกับการหยุดเวลาที่เกิดขึ้นหลังจากความโกลาหล ก้องเกียรติ พัฒน์และปัญญายืนอยู่ในสวนหลังบ้านของทศพล พวกเขายังคงตกใจ และไม่สามารถเชื่อได้ว่าทศพลได้จากไปจริงๆทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่นขึ้นมา มันจบแล้วใช่ไหม ก้องเกียรติถามเสียงสั่น ปัญญาเงียบไปก่อนที่จะตอบอย่างช้าๆ เราไม่รู้ว่าเขาไปไหน แต่แสงไฟมันหายไปแล้วจริงๆ พวกเขายืนอยู่ตรงนั้นและเริ่มสัมผัสได้ถึงความแตกต่าง ในบรรยากาศของหมู่บ้านแม้จะยังมีความเศร้าและความว่างเปล่าอยู่ในใจแต่พวกเขาก็รู้ว่า แม้ทศพลจะต้องเสียสละตัวเองเพื่อหยุดคำสาปนี้แต่มันก็ทำให้คนในหมู่บ้านมีโอกาสได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ในขณะเดียวกันข่าวการหายตัวไปของทศพล เริ่มกระจายไปทั่วหมู่บ้านแม้จะมีหลายคนที่ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็มีบางคนที่เริ่มรู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมาพวกเขาเริ่มหันมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและบทเรียนจากการฝ่าฝืนคำสาป1 สัปดาห์ต่อมากลุ่มเพื่อนๆของทศพลได้พบกันอีกครั้งที่ริมแม่น้ำใกล้หมู่บ้าน พวกเขาตั้งใจจะทำพิธีรำลึกถึงทศพลและการเสียสละของเขาทศพลไม่ได้หายไปในความทรงจำของพวกเขาเขายังคงมีอยู่ในใจทุกคน เขาทำเพื่อพวกเรา พัดพูดด้วยเสียงเศร้า เขาทำเพื่อให้หมู่บ้านของเราได้มีโอกาสอยู่ต่อไป และเราต้องรักษามันไว้ ก้องเกียรติพูด เราไม่สามารถปล่อยให้คำสาปนี้กลับมาอีก เราต้องทำให้มันเป็นอุทาหรณ์ให้กับรุ่นต่อไป พวกเขาทั้งสี่คนยืนอยู่ริมแม่น้ำลมพัดเบาๆ และแสงตะวันที่ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ ทำให้บรรยากาศในตอนนี้ดูอบอุ่นขึ้น เราจะไม่ลืมเขา ปัญญากล่าว และเราจะทำให้มั่นใจว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ทุกคนต่างพยักหน้า และในขณะที่พวกเขายืนอยู่ในความเงียบสงบนั้นแสงไฟที่เคยลอยอยู่ในสวนหลังบ้านก็กลับมาปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้แผ่ความมืดมิด หรือความหวาดกลัวแต่กลับเป็นแสงที่อ่อนโยนและอบอุ่นราวกับเป็นการยืนยันว่าคำสาปนั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว ทศพลอาจจะไม่กลับมาอีกแล้วแต่เขาจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนไปตลอดกาลและคำสาปที่เคยตามหลอกหลอนหมู่บ้านนี้ก็ได้ถูกทำลายไปแล้ว หมู่บ้านกลับเข้าสู่ความสงบสุขและผู้คนที่เคยกลัวได้เริ่มเรียนรู้ที่จะไม่ฝ่าฝืนธรรมชาติและสิ่งที่เก่าแก่แต่พวกเขาก็ไม่ลืมบทเรียนที่ทศพลได้สอนพวกเขา